สวัสดีครับกลับมาพบกันเช่นเคยครับกับคุณชื่ออุ้มนะครับกลับมาให้แนวทาง หวยลาวพัฒนาเช่นเคยครับประจำวันจันทร์ที่ สี่นะครับ ธันวาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะครับ หวยลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนาครับ ประจำวันจันทร์ที่สี่นะครับ วันจันทร์ที่สี่ จันทร์ที่สี่ธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ กลับมาให้แนวทางเช่นเคยครับสายวิ่งสายรูดนะครับคู่จอจับให้เช่นเคยนะครับติดตามก็แล้วกันสำหรับสายวิ่งสายรูด ลาวพัฒนานะครับประจำวันจันทร์ที่สี่ ธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เราคัดมาให้เช่นเคยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราก็คัดมาให้เช่นเคยสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ หวยให้ตามสูตรนะครับมีหลุดมีเข้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับเป็นแค่แนวทาง ประกอบการตัดสินใจของทุกคนทุกท่านนะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับ วิ่งรูดที่หนึ่งนะครับ และก็สองครับ ลาวพัฒนาครับวันจันทร์ที่ สี่พฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ คู่เจาะก็จับให้เช่นเคยนะครับคู่เจาะ จับคู่เจาะให้ที่ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ หนึ่ง สาม นะครับ แล้วก็หนึ่ง เก้า นะครับสำหรับหลักหนึ่งนะครับ หลักสองก็จับให้ที่นะครับ สอง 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 สาม นะครับ แล้วก็สอง หก นะครับ สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับประจำวันจันทร์ที่สี่ ธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสายวิ่งสายรูดนะครับ คัดมาให้นะครับวิ่งรูดไปที่ หนึ่ง และก็สองนะครับ คู่จอก็จับให้เช่นเคยนะครับ หลักหนึ่งก็จะมีหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า นะครับหลักสองก็จะเป็นสอง สอง สอง สาม สอง หก นะครับ ลาวพัฒนาวันจันทร์ที่สี่นะครับพฤศจิกายน ขออภัยครับวันจันทร์ที่สี่ธันวาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ หวยให้ตามสูตรนะครับมีหลุดมีเข้า ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับเป็นแค่แนวทางประกอบการตัดสินใจของทุกคนทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เผื่อมีโชคมีลาภมีวาสนาร่วมกันครับ โชคดีทุกคนทุกท่านครับเฮงเฮงรวยรวย ครับสวัสดีครับ